You have defeated Shut down. An enemy has been Shut down. Double kill.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ctrlz Channel นะครับ คลิปนี้เปิดซีซั่นใหม่ด้วยไบค์นะครับ มาเล่นในตำแหน่ง jungle กัน
Even though Edris is gone,
ก็ก่อนรับชมคลิปฝาก
I can still hear him.
เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ ก็เริ่มต้นซีซั่นใหม่นะครับ เป็นซีซั่นที่ 17 แล้วนะครับ ก็
Can you accept such power?
ตัวใหม่อีกแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเลย ตัวนี้ยังโล่เขียวอยู่เลย แต่มันหลุดนะครับ ลองหยิบมาเล่นดู มา เป็นยังไงนั้นก็มารอลุ้นกันทีหลัง
Even though Edris is gone, I can still.
ปรับ ซีซั่นใหม่นี้ก็ปรับเยอะเลยนะครับ ทั้งฮีโร่ทั้งไอเทมต่างๆ โอ้ยัง บ่าเอ้ย ยังพอได้ไปฝึกมานะครับไบส่วนตัวก็ผมว่ามัน
You meet interesting people on the road.
เล่นยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปฝึกกันมาก่อนนะครับ ก่อนหยิบเอามาเล่น แบบนี้ไม่ได้เลย เฮ้ย มา อ้าว วอลไปทีนึง <laughs> บ้าเอ้ย มา เวเลส แกทำให้ฉันดูแย่ ดูแย่ โอ้ไม่ทันไรก็ปา skill เบ้าซะแล้วครับ ข้าง บนยังไง
Can you accept such power?
ขาป้อมเลย เพื่อนใจเย็น โอ้ จะห้าวไปไหน ไอ้ปลาไหลแม่ง โอ้ มา ไปไหนเพื่อน โอ้ย ไม่ได้นะครับ ห้าวเกินครับแบบคาป้อมเลยไอ้ Wonder Woman ท้ายคาป้อมเลย
Even though Edris is gone,
เอา ยังไม่เลิกอีก
Enemy has been defeated.
เฮ้ย ได้ดิเพื่อน
An ally
รู้นะเว้ย อยู่ในพุ่มไม้
An ally has been defeated.
เฮ้ย กูไม่ได้โง่นะเว้ยเพื่อน
You have defeated an enemy.
ไอ้ลิงมัน เอา โอ้โห จะแย่งอะไรกันนะกันหนาเพื่อน ไอ้นี่ก็ โกรธแค้นกันหรือไง <laughs> โอ้ย เอา ไอ้ทีมเราก็บ้าไปบวกกับเขาอีกนะครับ ถอยก่อนเพื่อน มันห้าวจังวะทั้งทีมเราทั้งทีมเขา นั่นไง นั่นไง เอา โดนใช้คิ้วเฉยเลยบ้าเอ้ย มาเอ้ย โดนตันไปทีหนึ่งนาทีนี้ มา มันต้องเปิดอันติโคแล้วมั้ง อุ้ย เปิดคุยเฉยนะครับ ไม่ได้คิวเลย ไม่พอครับ โดดใส่คีปอีกต่างหาก โอ้ หนักแล้วเนี่ยผมว่า
I can still hear him.
อ้าวเฮ้ย เพื่อน ป้อมเราหายไปไหนป้อมหนึ่งวะ เฮ้ย มันจะเร็วไปหรือเปล่าเพื่อน โอ้ แห่กันไปแล้วครับ ป้อมหนึ่ง เผลอแป๊บเดียวเอง อ้าว ไอ้นี่ สลับกันแล้วครับ
The most beautiful sight is a world without war.
อุ้ย จะแม่นไปไหน โอ้ย สงสัย ฟิล์มคงจะลื่นไปนะครับ น่าจะเป็นที่ฟิล์มนะผมว่า ไม่งั้นก็ มือถือไม่ค่อยดีละ <laughs> โอ้ย
An enemy has been defeated.
ตาย ครับ หยาบ อย่างนี้ หยาบ
No need
An ally has been defeated.
เอา
adventure.
โอ้โห ศพ
An enemy has been defeated.
ระเนระนาดเลย เพื่อน พวกเองจะรีบบวกไปไหน มา
Even though Edris is gone,
โอ้ ทีมเรา
I can still hear him.
รู้สึก จะเสียเปรียบแล้วเนี่ย ผมว่า แล้วก็ไอ คิวกอดนะครับ ไอไม่ใช่คิวกอดดิ เอ้ยคิวกอดนั่นแหละ ไอพวกคิวกอดไอมาจ้า ไอฮีโร่ที่มันรีเลียด ได้แบบพวกเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันจะโกงนะครับแผ่นนี้ คือ ไอเทมตัดเลือดมันโดน nerf ไปแล้วก็ นั่นแหละครับ มันทำให้ไอ้พวกตัวรีเลียสโอ้โห ขนาดคลิปก็ยังไม่เว้นครับ จะแม่นไปนะ <laughs> ก็นะครับ ไอ ตัวพวกรีเลียสพวกเนี้ยมันน่าจะเก่งขึ้น แน่นอนผมว่า เอ้ยโอ้โห มานาทีนี้เอ็งทำให้ฉันขายหน้าอีกแล้วนะเว้ย มา เอ้ย ไอ้นี่จะเอาอีก โอ้ มาเพื่อนมา จะลุยไหม ไม่ลุยนะครับ งั้นก็ โอ้โห อีกมาไกลมากเลยนะออฟ <laughs> โอ้ย เราก็กลับไปฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยว <coughs> ตังจะตามเขา อ้าวเฮ้ย โอ้ ป้อมเรา
Destroyed.
Can you accept such power?
อ้าวโดน ยิงอีกเพื่อน <laughs> เองก็ลงไปล่างเกินวันเดอร์ ก็ ผมเป็น สายเจาะเกราะนะครับไบร์ทลองเล่นสายนี้ไปก่อน เพราะว่ายังไม่ เอามานาทีนี้ ไปไหนเพื่อน ไปไหนอุ้ย ไม่รอดว่ะ อย่างเร็วเลยนะครับ ไอ้คาเฟเน่ เพื่อนยิงมัน โอ้ รอดเฉยครับ เอา ไอ้นั่นวาร์ปใส่หน้าครับ นาทีนี้มันต้องตายแล้วเพื่อน
Has been defeated.
เสียดายคาเฟนี่ไม่ตายครับเมื่อกี้ มา สงครามนี้น่าจะอีกยาวไกลนะ <laughs> ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่ตึงก็แพ้นะครับ <laughs> โอ้ย มาฟาร์มกันยาวๆเลยครับ เพราะว่า damage ไม่พอที่จะปิดคาเฟนี่นะครับเมื่อกี้ เสียดายมากเลย เอาไอ้นี่มันห้าวไปไหนเพื่อน
Has been defeated.
เองจะห้าวไปไหน เกรงใจป้อมบ้างเว้ย เอาไอ้นี่ก็ ฮัลโหลไปทีหนึ่งมา อ๋อ ไม่ได้สักคิวเลยครับ ได้แต่ช่วย
Even though Edris is
มายังไงนะทีนี้
I can still hear him.
ลุยเพื่อนลุย มาเอา <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เอาไอ้ลิง โอ้โห
Have been defeated.
โอ้ยเวนเด้อ ไม่เห็นเลยครับ เอ้า ไอ้นี่มายืนยิงอะไรข้างบนนี่
Time.
อ๋อ
I have unfinished business.
ให้ตายเถอะ เมื่อกี้บวกอย่างสวยครับ แต่แครี่เรายังเคลียร์คลิปอยู่ข้างบน <laughs> เอาเฮ้ย นึกว่าคีปไอ้บ้าเอ้ย
You have defeated an enemy.
อะไรของเองวะ
Onslaught.
งงๆครับเมื่อกี้ ที่แท้เป็นไอ้
Double kill.
วูคองนะครับ มาจะแอบเอาบัฟของเรา โอ้ย ตัวฟ้าเหมือนกันด้วย บ้าเอ้ย
An enemy
โอ้
Can you accept such power?
has been defeated.
มา ตามต่อมา มีใครตัวสีแดงอีก มา เอ้ยเอ้ย ถอยก่อนเพื่อนถอย
The most beautiful sight
เพื่อนนี่ จ้องจะบวกอย่างเดียวเลย
is a world without war.
นะครับ คือ เอา มานาทีนี้ อุ้ยมาโอ้โหไม่ถึงครับ อุ้ยอุ้ย
An ally has been defeated.
กดอันติไม่ทันนะครับคือโดนตัน ไอ้บ้าเอ้ย
I have unfinished business.
Tower has been destroyed.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นสู้ไม่ได้ถอยก่อน ยังไงนะทีนี้ เออ เฮ้ยไอ้นี่เองจะห้าวไปไหนเพื่อนอุ้ย มา
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ก็ เพื่อนชวนบวกเกินไอ้นี่มาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ย
You have defeated an enemy.
เกือบรอดไป มาเพื่อนเอาดาร์กกันดีกว่านะทีนี้ เรา มา เอา <laughs> ทำไมไม่ดีแล้ววะ โอ้ยเลยว่าดาร์กก็รีเลือดหรอก
Again.
ไอ้เวรเอ้ย เอายังไง
An ally has been defeated.
นั่นไง เพื่อน มานาทีนี้
Shut down.
มา จะหนีไปไหนเพื่อน เอาไอ้นี่
Defeated.
มาอีกตัวหนึ่ง เอา ไอ้กำแพงนี่ก็ติดอะไรกันนะกันนะว้าว
Been defeated.
เฮ้ย
Ultimate.
ไอ้บ้าเอ้ย เอา มาอีกตัวหนึ่งละ เรียงคิวมาทีละตัวครับนาทีนี้ ไม่สนแล้วครับเอาป้อมก่อนเพราะว่า เราโดนแหกป้อมไปเยอะมากเลย มาเพื่อนบวกเลยเพื่อน ซอยป้อมให้เพื่อน เออ <laughs> มา เอ้ยเอ้ยไม่ได้ว่ะเพื่อนถอยถอย
Your team has destroyed.
สวยเพื่อนสวย มานาทีนี้ยังไงลุยเพื่อนลุย เอาว่า เฮ้ยถอยก่อนเพื่อน พอมีแต่เปิดอันติสู้ กูเปิดอันตินี้ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวครับเมื่อกี้ ไม่ให้ได้พักเลย มา โอ้ย พาเพื่อนไปนอนคุยกับรากมะม่วง กี่ตัววะนั่นอะ3 ตัว เลย
You accept such power?
โอ้ย เอาไอ้ มาโอ้โหอีเวนเอ้ยมา ว่าวไปทีนึงแล้ว <laughs> โอ้ย มาถึงขนาดนี้แล้วยังว่าวอยู่เลย ไอ้บ้าเอ้ย จะรอดไหมวะเนี่ย โอ้ย ผมว่า น่าจะยากครับตานี้ ก็ ของเกือบฟูลนะครับแต่ยัง แบบตึงๆ
I fix what I see.
กันอยู่เลย มาเพื่อน เราต้อง มานาทีนี้อุ้ยมา ไม่ไหวละ <laughs> เกินไปครับลิงมา ลุยเพื่อน โอ้ มาจากไหนไอ้เบนเอ้ย มายังไงนาทีนี้ โอ้โหทั้งทีมครับ ยังเว้ยยังไม่จบเว้ยมา
I
ยังได้อยู่มา ไอ้บ้านี่โอ้โหมาถึงก็บวกแล้วครับไม่ให้กูได้พักเลยไอ้พวกนี้ ไปไหนเพื่อนไปไหน มาเอา นาทีนี้ ยังมั่วบอกเลย <laughs> โอ้ย
An ally has been defeated.
คือบวกบ่อยมากครับ เอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย พักมาก็ได้เพื่อน มา นาทีนี้จะยังไง ไม่มีเวลาให้แบบพักอะไรเลยคือบวกอย่างเดียวเลยครับทีม คือทุกคนรีบมากเลยครับ เฮ้ยเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็น มาเราเอามังกรก่อนเลย นาทีนี้
Even though Idris is gone,
เอา ไอ้นั่นไปซะละ
still
โอเคโอเคไม่เอาก็ได้ น่าจะ บวกกันอีกแล้วผมว่า โอ้ย เพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน มาเอาดาร์กก่อน นาทีนี้ เหมือนเพื่อนรีบนะครับ <laughs> โอ้ย มา
Has awakened again.
โอ้ยมาเราต้องตั้งตัวก่อนนะนาทีนี้ เอาแล้วไงบวกอีกแล้ว <laughs> มาลุยกูลุยเว้ยมา เออ โอ้ เคลียร์ล่างก่อนเพื่อนเคลียร์ล่างก่อน อ้าวเว้ย โอ้ยไม่ไหวละนาทีนี้ แค่นั้นมันจะหลอยป้อมเราอะไอ้ยูกอนเนี่ย แล้วก็ตีป้อมไปโคตรเอ้ยไอ้นี่ มาคาเฟนี่เอ็งต้องตายแล้วนาทีนี้ เออ โอ้ยทำไมมันเหนื่อยจังวะ <laughs> นี่เพิ่งจะ รีแรงใหม่นะเนี่ยเพื่อน โอ้ย ให้ตายเหอะ เอา
Attack the Abyssal Dragon!
เฮ้ยได้อยู่นะผมว่าทีมเขา เกือบหมดเลย เฮ้ยเพื่อน มา นาทีนี้ มันต้องจบแล้ว
Is a world without war.
มาเพื่อนลุย อ๋อ เอ้ยไม่เป็นไรยังมีอีกชิ้นมายิงป้อมครับยิงป้อมป้อม <laughs> โอ้ย โอ้ยังตึงครับบอกเลย บวกทั้งเกม <laughs> โอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ย ยังตึงนะครับเกมนี้
May the light shine upon us.
โอ้ย ให้ตายเถอะนี่มันต้นซีซั่นแท้ๆ ก็นะเพื่อนๆโคตรตึงเลย ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
We got millions of reasons to let it all.